นะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะทุกลูกค้าค่ะ ตอนนี้นะคะ
ลงไปแล้วมาลงไปแล้ว
มีตะกร้าของกังนำอยู่นะกูต้ากังนำนะ
มาลงทำอันนี้แล้วลงด้วย
จิ้มในตะกร้าได้เลย
อาร์มเสร็จปุ๊บ อ๋อ มาร์คไปแทรกตรงหนังได้ไหมตรงนั้นได้ไหมครับโอเคครับห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองขอจริงๆครับยืดแขนจริงๆไม่เต้นแบบไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่ต้องกักแล้วนะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งซ้ายครับสามสี่โทษห้าหกเจ็ดต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้ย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 
ตะกร้าอยู่ตรง
ดีครับอะไรต่อ อ่ะห้า
ระวังเอฟเขียวนะคะ
ห้าหกเจ็ดแปดไตเติ้ลอยู่ไหน
อ๋อหน้าจอใช่ไหมคะ
ไตเติ้ลน้องกับใครครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไตเติ้ลอยู่ฝั่งนี้ได้ไหมไตเติ้ลอยู่
น้องปามาไหมน้องปาไม่ได้มาค่ะ
อ่ะห้าหกเจ็ดแปดสอดสอดช่องนี้ไปได้เลยครับ สลับกันได้ไหม
ไปบอกมีสองแสนใจแล้วคนดูตามแล้วให้
เอาป้ายอ่ะทำไมจังหวะ
ตามอะไรอ่ะ
คุณแม่คุณแม่ขึ้นบนเวที
อ๋อ
ศิลปินมีตามโปสเตอร์เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าค่ะกังนำเป็นสปอนเซอร์นะคะ ใครอยากผิวผิวดีผิวสวยนะคะ ไม่ไม่ออกมา
โอมจงรักจง ทุกคนมาร้องข้างหน้านะครับอ่ะมาครับ blocking เลยมาครับพี่เติ้ล
กูต้ากันนำเป็นสปอนเซอร์หลักนะคะฝากบอกต่อด้วยนะคะ
โอมจงรักโอมมาครับ โอมจงรักโอมจงรักโอมจงรงสามชารำวงลุกทุกยินดีรวมสมัยแอนรับเอ็ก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 บัตเตอร์ไฟแดนให้กระจายเฮ้เฮ้เฮ้ ไปไปต่อ
ซื้อกูต้ากังนำวันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ไปแบบนี้เลยค่ะ
ยังยังครับนี่ อ่ะโอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่ลงมาใหม่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
คนดูเท่าไหร่ พันกว่ากดตะกร้าบ้างหรือยัง
อ่ะพี่เติ้ลครับ
กดตะกร้าได้เลยนะคะ
ฝ้ายฝ้ายอยู่ที่เดิมครับฝ้ายอยู่ที่เดิม
อยากได้กูต้ากดตะกร้าได้เลยไอ้เหี้ยละ
พี่เติ้ลมาออกช่องนี้ ออกช่องนี้ ไปออกช่องนี้
ตอนนี้เราตัดทิ้งช่องทางสำหรับคนที่อยากกินกูต้านะคะ
กระเถิบนะ
อันนี้เป็นสปอนเซอร์หลักสปอนเซอร์ใหญ่แนะนำกดได้เลยนะคะ
ไปกับกลุ่มนี้ป่ะ ไปกับกลุ่มนี้พี่ต้องไปอยู่นี้
กูต้าอร่อยไหมกูต้าอร่อยไหม
อีกทีนะครับห้าหกเจ็ดแปดโอมจงรักโอมจงรักโอมจงลงสับสับไม่ครับโทษทีมาบล็อกโน้นมาไม่ทันพี่เติ้ลอยู่ตรงกลาง
สุดยอด
จิ้มในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะที่ราคากูต้ากังนำนะ
เลยครับ ตรงนี้นะ สามชารำวงลูกทุ่งยินดีร่วมสมัยแอนนั่งเบรกเด้ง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 บัตเตอร์ฟลายแดนให้กระจายเด้ง
ซื้อบัตรได้ทางเพจน้องเจนนี่ค่ะ
อ่า โทษครับพี่เติ้ลออกรูหลังซีนได้ไหมครับ รูหลังซีน
ถ้าซื้อกูต้า
สลับที่กับฝ้ายหน่อยครับ
จะเข้างานหรือเข้ากลุ่มก็คือเพจนี้เลยนะ
อ่า ใช่ครับสลับกันอากับฝ้ายสลับกัน
ใครยังไม่ซื้อ
ต้องไปกลุ่มเดียวกันใช่ไหมครับไม่เป็นไร อีก เอ่อแล้วก็พี่เคพี่เคพี่เคเข้ามาหน่อยครับ เดี๋ยวข้างหลังค่อยไปสลับกันใจเย็นนะห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมาโอมจงรักโอมจงขึ้นมาหน้าเลยใช่ครับ อยู่ตรงตู่อยู่ตรงระหว่างมอนิเตอร์ครับ ชิดขอบเลยครับพี่เติ้ลชิดขอบ สามชาลำวงลงลงดินดีรวมสมัยเต่ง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 บัตเตอร์ฟลายเต้นให้กันเป่าโทษครับเป่าจบกันหน่อย
ช่วงเย็นแวะมาตลาดสีตรังไหมไม่แน่ใจค่ะไม่น่าได้ไปนะ
เย่เย่เย่ เย่
ลูกค้ากดในตะกร้าได้เลยนะคะใครสนใจตะอ่ากูต้ากังนำนะตอนนี้ช่วยในการบำรุงผิวเด้อ
สามคนเหรอขึ้นข้างบนต่อครับ
ผิวขาวสวยออร่าต้องกูต้าคำนำเลยค่ะ
แฟนคลับ Happy ดี เอ็ม ก็สุขใจ เสียงดนตรีจังหวัดว่าโดนใจไม่โยกย้ายขึ้นไปอ้าวเต้นให้เต็มที่
งานจัดวันที่สี่ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
ขออีกทีครับ ออกอีกทีนะ
ประตูเปิดสี่โมงเย็นค่ะ
ลงลงมาช่องเดียวกันคือช่องใหญ่นี้นะครับอ่ะแก๊งพี่แบ็คมาครับห้าหกเจ็ดแปด
งานจัดที่ไหนงานจัดที่มอหาดใหญ่ค่ะ
ยอมเพิ่มเพื่องานนี้เป็นขับ Happy ดี เอ็มก็สุขใจ
วันนี้สปอนเซอร์นะคะกูต้ากำนันนะคะใครต้องการดูแลผิวนะคะแนะนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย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  เจอเด้อเจอเด้อเจอเด้อมาแล้วเว้ย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ กระจายบล็อกครับกระจายบล็อก ยังไม่คู่ครับยังไม่คู่
ไลฟ์สดกี่โมงน่าจะเริ่ม
อันนี้ก่อนไงมาลูกอีกนิดนึงครับแก๊งนี้แก๊งนี้สักนิดนึง
มีสรรพคุณช่วยในการดูแลเรื่องผิวนะคะทำให้ผิวใสออร่านะคะใครที่แบบว่าไปเล่น
นะแป๊บนึงนะ ออกไปฝั่งนี้ก่อนพี่จะตัดไปทีละบล็อกอ่ะลูกนะนี่
สงกรานต์และเดี๋ยวโดนดงโดนแดดนะคะตัวนี้มา
หน้าสามหน้าสาม หน้าสามผู้หญิงยืนหน้าครับผู้หญิงยืนหน้าสี่คน
สิบห้าซองนะที่รักวันนี้นะคะสิบห้าซองแล้วไปในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะที่ราคากดในตะกร้าได้เลย
โทษครับงั้นมูฟไปตั้งแต่บล็อกของแก๊งนี้ใหม่หน่อย
นะคะ สลับเลยพี่จีนบ้างนี่ค่ะพี่เจนอยู่นี่ค่ะ พี่เจนเขาจะเป็นคนคุมงานเองทุกอย่างนะคะที่ราคา นะคะ
พี่พี่คะไม่ไม่ทั้งหมดอะค่ะ ถ้าเอาให้น้องๆถือเลยได้ไหมคะ พี่พี่คะ Hello thank you ได้ไหมพี่แนนได้ไหมคะพี่พี่ sound engineering
งานหน้าบัตรหน้าบัตรก็เออหน้างานก็มีมีบัตรนะแต่ว่าแนะนำให้
ไปไหน
ได้ไหม
ซื้อออนไลน์ดีกว่านะคะที่ราคาซื้อใน
ฮะ
พี่เจ
น้องเจนนี่ได้เลยนะ
พี่เจคะพี่เจอยู่ไหน พี่เจคะเอาไม้ให้น้องๆซ้อมได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลย
โอเคค่ะ อันนี้เรานี้นะคะ เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ ทุกคนซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักก็คือกูต้านะคะ แล้วก็วันนี้เราได้ sound จากทีมไหนนะพี่แนนเวทีเครื่องเสียง
วี แอล ครับ วี แอล
วี แอล นะคะ วี แอล ย่อมาจากวันลบนะคะ อะไรวะ ถ้าพรุ่งนี้คนไม่เต็มนะคะ คนที่ซื้อบัตรหนึ่งคนเราจะให้นั่งสามเก้าอี้เลยนะคะเรา ขอไมค์ให้น้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะยืนยืนเลยครับ หลังจากที่นั้น
ห้องนี้เลยที่รับปริญญา
ค่ะคุณแม่
ห้องนี้ที่ฉันรับปริญญา
มาละเหวยเต้นวิ่งไปตอนนี้เลยเหรอครับ มาละเหวยมาละเหวยมาละวาอยู่ตรงนั้นแหละสลับไปให้แล้วเต้นไปอยู่ฝั่งโน้นเลย